อ้วนเลยโอ้
แต่เดี๋ยวละคนเดี๋ยวละคน
เอา บอสโจหยอกลูกน้องครับ
เอาอีหลีมีบ่ติคนโซโลเบสเราโดดเด่นไม่เห็นบ่เอาบ่ค่อยบ่นั่นนี่ผู้สาวบ่มักบ่มันบ่รอแม่บ่เป็นตะลองสินะ
โอ้เจ็บมือ เบิด ไปนะ ไอ้เจ็บอยู่เสีย
เออ
ไปจะยกออกเลย
อายุเท่าไหรครับอาจารย์นุ่นครับ
ยี่สิบห้าปีครับ
โอ้อันผู้มาสมัครนี่ย้อนหยังจะได้จะมาสมัครกับลำเพิ่นเตยเสด็จ
ไม่ออกไป
โอ้ยไปคือทางอื่นเขาบ่เอาแล้วอืมอายุยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบห้า
บรรยากาศครับเว้าเนาะหัวมวนครับ
โอ้โอ้ยี่ห้ายี่ห้ายี่ห้า
บอสโจ
โอ้ย
เราเนาะ
อย่าเรียกโอ้ย
ไหวจังเลย แตวแนวแตวแตวแนวแตว
คักก็ช่องรักได้นี่ช่องเสี่ยนนท์ลำเพิ่น OFFICIAL เลย
อาจารย์อ้ามอาจารย์อ้ามพี่น้องอาจารย์
เงินเก้าอันเลยนี่
เออ
อ้าม
เก้าเที่ยแล้วมันนี่
อาจารย์อ้าม
เออ โอ้ย
อาจารย์อ้ามอีสานเอ็นมาเนี่ยก็ไทยบ้านไหม
เมื่อย บักเกือง
ย้อนมาอีกแล้ว
ครับ เข้าเข้ากรุงเทพไหม
มีบ่ เลขาเขาเขาเคยเครียดให้ตรงหน่อยวะเอาเอาเคยมีแบบน้อยๆหรืองอนๆอย่างนี้สิ
เอาอีกแล้ว บ่บ่บ่ครับ บ่ครับบ่ครับ
ฮะ
เออบ่บ่ยุ่งเรื่องส่วนตัว
แม่นบ่
บ่ยุ่งบ่ยุ่ง
แบบว่าน้อยๆตัวแบบรอนะจังซี่แบบสมมุติว่าบ่ายสามนะเดี๋ยวแชทหาจังซี่แล้วก็ตัวบ่แชทหรือตัวลองแชทแล้วก็แบบส่งรูปงอนรูปหยังสิมีบ่
บ่ครับ ตัวฮอนตัวฮอนหาดิ
บ่มีบ่มีเขาอ่านก็คือมื้อนี้มีงานนะ
เรามีงาน
อ่า มื้อสามคาบเนาะ
อ่าๆๆ
มีบ่ว่าสู้ๆ
เย็นแล้ว
เออเอา
มีมีอยู่ครับ
นั่นเห็นบ่
คัน
อีหลีอีหลี
คันมีสู้ๆก็ฝันดีนี่
แม่น
โอ้
ยาวเลยครับ
แม่นครับแม่น
เออ
ได้เมื่อเลย
อืม
บอกให้ยินเสียงรถเหรอ
บัวแล้วอยู่ของ
โอ้
เป็นคนจังหวัดใดก่อนอาจารย์นุ่น
กาฬสินธุ์ครับ
โอ้กาฬสินธุ์
ก็เลย
ภูมิใจบ่ที่เป็นนักดนตรี
เอาคือบ่มาหาหมู่
ครับภูมิใจครับผม ครับ
รถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จ
ครับ แบบสุดยอดแล้วครับแบบครั้งแรกเลยครับที่
บ่แต่ก่อนแต่กี้คือคือเคยไปเล่นเป็นนักดนตรีอยู่ไสอยู่หมอลำใหญ่หรือหมอลำซิ่งหรือหมอลำกลอนหรือเรียนเอากล้ามมาซื่อ
อยู่เคยเล่น
ดีดอยู่เฮียนดีดเอากล้ามจังซี่แหมคิดพ้อก็เลยมามวนจังซี้
บ่ครับเคยแบบอยู่วงน้อยๆธรรมดาครับ
อ๋อ
บ่เคยอิสระสมัครครับ
วงดนตรีอิเล็กโทน
หมอลำซิ่งทั่วไปครับรับงานงานจรจังซี้ไหมครับ
ตอนมาสมัครคือมาสมัครเองหรือมาสมัครนำอาจารย์โอหรือหรือจั่งใดหรือมาจั่งใดหรือทักหาผู้ใด
ทักไอ้โทรหาอาจารย์โอครับ
โอ้
โทรด้วยตัวเองเลยครับ
อืมอาจารย์โอมันคือเคยเห็นฝีมือแกบ่
บ่ครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อ
บ่เคยบ่เคยเลยืครับคือ
มบ่เคย
หมู่ผมอ่ะจุดเริ่มต้นคือหมู่ผมเป็นเจ้าของเครื่องเสียงอยู่ร้อยเอ็ด
ครับ
ก็คือให้กระจายข้าวหาให้ช่วงนั้นครับผมประมาณนี้ครับก็เลยคือมาเป็นสายเป็นสายนะครับ
อื ม
สายดน
โอ้
สายสายดนตรีเลยนะครับ
อื
เป็นสายมาก
มอืมอืมอืมว่าพ่อพ่อมาเรียนแล้วเอาถามตรงๆตามจริงผ่านบ่
ผ่านครับผ่านผ่านดีเห็นดี
ปล่อยผ่านไปได้ตีหรือบ้างนี่
แต่ว่าการที่เรียนดีนี่ก็ต้องมีสิ่งที่ตามมาเลยเหมือนนักฟุตบอลคุณจะฝีมือดีแต่ไม่มีระเบียบวินัยอะไรในการเนี่ย
ตัวลึกเพลงเพลงลึก
ผ่านครับนิสัยผ่านครับ
จังซี้
เจ้ารู้บ่
อืม
อาจารย์เองไปรักย่องเจ้าเด้ นี่คือผอนักดนตรีชัยภูมินะครับบ่แม่นอาจารย์นักดนตรีเด้
เออ
ข้ามคำว่าอาจารย์นักดนตรีไปแล้ว
โอ้พี่อำเฮานี่บ่
อันนี้ พี่อ้ำพี่อ้ำอ้ำอ้ำ
โอ้อาจารย์อ้ำอาจารย์อ้ำเออๆ
อ้ำอ้ำ
แม่มึง
โอ้
พวกเราอีก
หรือว่าใช้ภูมิเอิ้นบักจังใดก็
บักอึง
บัก
ขี่ไปทางพูนขี่ไปทางผู้
อื
นะครับ
ขี่ไปทางผู้
มอืม
คุ้มเพลงเลยเหมือน
มันหลายนะ
บ่มีหลุดเลย
เออ
อืม
ผมมีรถเลย
เพลงเดือนเพลงเก่าๆอย่างที่สวนไปในเบิดมันนี่ไป
บัดนี้ฮู้จักเต้าเบิดเวทีใหญ่บ่ครับ
ครับ
เคยเล่นใส่กันบ่ครับ
เคยอยู่ครับ
เออ
เอาเล่นจะได้เล่นเบียร์สองตัวติ เล่นใส่กันติ
บ่บ่เล่นใส่กันก็คือสมมุติว่าเออเพี้ยนเปลี่ยนกันเนี่ยเนาะ
เอาไปเกมกันอ่าอ่าอ่า
เปลี่ยน
บัดนี้คนย่องเล่าเนี่ยผมก็ตู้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 
เล่นแล้วเล่นยังตาย
เออ
แต่อันนี้ไปเรียบๆไหมเรียบแต่ครบ
เออ
คุ้ม
เรียบครบไงวะ
โอ้อันนั้นคือสายเสด็จซะ
แมนครับแมน
เออแบบแบบซักแกงก่อนนะ
เออ
แบบครับผมคนละแนว
แต่อันนี้ก็คือคือฝีมือคุณภาพ
นึบครับ เรียกว่านึบอยู่
อืม
คุมเอาอยู่
อืมเอาอยู่
คุมเอาอยู่
แต่มันต้องสะดุดดีเด้
ต้องมีลูกเสด็จ
เออ แต่ว่าคือสิสรุปว่าพันอะ
ลูกเสด็จต้องรอ อ่า
เฮ้ย
คุมเอาอยู่
สบาย
อื
แต่ลูกเสด็จต้อง
ม
ต้องมีแต่ก็ต้องรอ
โอ้ยเพิ่งจะได้กินงานเอง
ใช่
แม่นแล้ว
อื
ต้องปรับอีก
ม อืมอืมอืมบัดนี้อันผู้มือเสเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลน้ำอยู่แปลน้ำอยู่เมื่ออาจารย์แซง
เดี๋ยวว่าย่านออกกล้องสิไหมคือเป็นโจรมากก่อนไปหาปล้นเซเว่นไปหาปล้นธนาคารนั่นสิไหมเพราะมาหอยบกล้าเขากล้องไปบ่นี่เออ
ต่อน้ำ
โอ้โอ้โอ้เออเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว พูดน้อยต่อยหนักครับโพดอยู่ในกลุ่มครับ งานล่าสุดเล่นอยู่โน่นสะอาดครับพี่น้องครับพากันคนตีกันเลยว่าเขาบอกว่าจะเผาทุกคนสมาชิกจะเผาไปพูดว่าคนตีกันขาดใส่แตกวะนะ
น้ำศิลาน้ำศิลาน้ำศิลา
ใช่ใช่
อยู่โน่นศิลาครับใส่แตกครับ บัตรมาคว่ำรับมาผูกเปิดเผยอยู่นี่ครับ
ถามก่อนถามก่อน
เออ
ถามจริงๆว่าเหตุการณ์ใส่แตกก็เป็นยังไงถามก่อน
นั่นละนั่นละความลับมาเปิดเผยอยู่บางที่ประชุมของวงการรถแห่นี่
ให้ นี่นี่ให้ให้ให้เราไปฟังเลย
อาจารย์นนท์เป็นผู้เปิดให้ฟังก่อนอ่าอ่า
ครับแบบบาใส่แตกครับขากันครับ
โอ้ตกใจเนาะ
เขาเลยนึกว่าเขาอยู่ห้องห้องก็เป็นห่วงเนาะเหมือน
แท่งกัน
อืมอืมอืม
วงไงขึ้นเนาะว่าแม่มก็เจ้าขากันแท้กัน
มีแท่งกันครับรถโรงพยาบาลแบบมาถามาปิ้วปิ้วปิ้วมาเลยครับแบบ
มา รีเฟอร์มา
อ่า
ใส่แตกเสียใส่ไหลใส่ไหลครับ
เออเออใส่แตกคือยังไงเนี่ย
เออใส่เลยใส่
เย็นคนตีกันไล่เหยียบขีนขากครับ
ใช่
นี่ครับผู้บอกข่าวนี่
โอ้ก็ว่าวันสุด
คนตีกันแต่ว่าไปเหยียบเฉียนคากใส่แตกมาเนี่ย
กระเทยตบกันพี่น้อง
เหตุการณ์ใส่แตกคือบ่เป็นเขาเขาแทงกันคนตีกันนี่แหละแต่ว่าใส่แตกคือ
กิน นี่ลูกยากแต่แต่
บักบักตีกันนี่คือแรงขากันนี่ซื้อแรงไปอ้ายผู้ตีกันกระเทยต่างหากว่าเลยอ้ายเล่นตีกันนี่
ไปเหยียบ
แต่ว่าไปเหยียบเฉียนคากใส่แตกมาเนี่ยโอ้ตาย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 โอ้
ครับ
โอ้มือซักสุดยอดเอามีคนย่องอยู่สันโอ้มีคนย่องอยู่มีคนย่องอยู่บ่ทันได้ปล่อยของซื้อได้นี่
ยังครับยังยัง
บ่ทันได้โชว์ไล่เดียวซื้อได้นี่ อาจารย์แอลนี่เป็นคนจังหวัดใดครับ
อยู่ศรีเกษครับผม
เอ้าศรีสะเกษเอาสาวน้อยไปรับเสด็จอยู่อำเภอใดอาจารย์
ลำใกล้ๆบ้านผมแล้วบ่ได้ไปนำเขายังวะ
โอ
อยู่อำเภอใดกัน
้อาจารย์อยู่อำเภอไหน
ผมอยู่อำเภอเมืองอะครับ แต่ว่ามันหั้งมาไกลทั้งหม้องเราเล่นมื้อนั้นนะครับ
ย้อน
อืม
อุทุมพรบ่ครับหรือว่า
ย้อน
มันใกล้ๆกันแหละครับ
อืม
อืม
อ่ะแต่ละอำเภอมันก็ใกล้ๆกัน
โอ้
อุทุมพรก็ติดอำเภอเมือง
อืมเวลาผมเว้าก็คือจังคือเสพบ่ครับหรือจังไดมันเบิดหลายบ่บอกว่าเดี๋ยว
แรงบันดาลใจในการเป่าเช็คนี่คืออย่างครับ
ปกติเออ
สูบสามมาจากเขาหมด
การเว้า การเว้าเราต้องมีวาดมีทรงไหมครับสิไปเว้ายืนแบบเอ้ยมันบ่ได้นะครับ
อ๋อ อ๋อทีมนั้นนี่นี่ก็ยังสิเออบ่ได้บ่ได้บ่ได้อ๋อมันต้อง
บ่ได้ครับ มันต้อง
คนละ character
เออเออเออโอ้คนละ
accent นะครับ
ต้องมีศีล
character
คนละ
ด้วย
อ่า
character
อาจารย์ถามตรงๆถามจริงๆคือ คือ เป็นหยังคือเป่าแซกคือบ่หัดดีดกีตาร์คือบ่เป่าแคนหรือบ่เล่นคีย์บอร์ดจังซี่
เปลี่ยนเมื่อได้ครับนี่
เอาเอาเอาจริงๆนะครับนะ
อืม
เอาผมบ่ได้เป่าแซกดอกผมเล่นคีย์บอร์ดนะ
เอา
ตอนนี้
เอาบ่
คีย์บอร์ด แต่ว่ามันเป็นจั่งซี้ครับก็ขายนะครับ
นี่ครับ
ขายคีย์บอร์ด
โอ
เพราะว่าเล่นการพนัน
้
ผมบ่อันนี้เว้าตามจริงเล่นการพนันตอนนั้น
อาๆ โอ้คนมีความหลัง
ตอนนั้นเบิดเบิดทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่แม่นตอนนั้นนะครับ อันผ่านมาเมื่อกี้นะครับ
อย่าเฝ้าให้แฟน FC ผมเดี๋ยว
จะเป่าให้จะเป่าให้
คือตอนนี้คือต้องต้องต้อง
บ่แม่นอันนี้ผมเว้าเรื่องจริงนะครับแต่
คติคติ
อาๆ
คือขอ
สอนใจ
เป็นเออเป็นข้อคิด
คิดขอคิดขอคิด
ขอคิดครับ
ครับ
ให้ให้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมเว้าเรื่องจริง
บาคาร่าคือสล็อตครับ
อาๆเอา
เบิดซุอย่างโบกไพ่ไฮโล
คือตอนนี้มีหยังอยากระบายกับแฟนคลับก็อยากระบายว่าแต่อย่าไปยืมเงินเขาดูนี่ พอหัวตะมาเอาเบาแต่ละคือระบายแฟนคลับข่อยฟังโลดเอาพันกว่าคนนี่แต่ว่าอย่าเฝ้าไปยืมเงินเขาเจ้าเอาระบายมาเลยเอาฟัง
คือ
อันนี้ผมเว้าเรื่องจริงครับ
หัวตะมา เออๆเอา
ก็ขายเบิดทุกอย่างมีหยังผมขายเบิดเครื่องดนตรีไปได้แซกห้างเขามาครับ เป็นเป็นของอันพี่น้องเนี่ยญาติพี่น้องอะก็มาเป่าเล่นจั่งซั้นจั่งซี้ก็เออมันก็พอได้เขาก็เอิ้นไปนำหมอลำซิ่งนำหยังแหน่ครับก็ได้มาเป่าแซกครับบัดนี้ยังบ่จบเลยครับ
อืม
มันก็มาอีกครับเล่นแล้วเห็นเขาเล่นว่าเซา.